แม่มดเขาเสกเค้กอะครับ เป็นตัวสัตว์ประหลาดทั้งหมดเลยเห็นไหม
น่าสงสารน่ะ
น่าสงสารเขาจังเลยเนาะไหนดูดิมีเค้กอะไรบ้างอะมีเค้กตุ๊กแกเพื่อนๆ โอ้มาแล้วก็เกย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 เพียงไว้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 นี่อะไรอะ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า อุ้ยมาเด็กๆ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว เค้กเห็บหมาอี
เจ็บมือครับ
อุ้ยพี่พอสเป็นไรหรอ
มือเปื้อนเลือดเลย
R S DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
มาพี่เฟียสวันนี้พวกเราจะไปร้านลับกันนะครับ มีชื่อว่าร้านเวทมนต์นะครับ ดูทางลึกลับซับซ้อนมากมาเด็กๆ ไปกันข้างในกันเลยนะ
ไปกันเลย
เราจะหลงทางหรือเปล่านะ ร้านลับจริง ๆ เพื่อนๆ เข้ามาในซอยนะครับ นี่เราเจออะไรเนี่ย ไม้เลื้อยเปล่าเนี่ย
ไปด้วยตรงไหน
เนี่ยนี่ใช่แผนที่หรือเปล่าไม่ใช่ละ ไหนหน้าร้านแม่มดอ่ะ
มาครับเขาบอกว่าไปทางนี้
เขาบอกว่าทางไหนอ่ะ
ทางนี้ครับ
ไหนไหนป้าเขาบอกอ๋อร้านเวทมนต์ไปทางนี้นะครับเลี้ยวขวาไปเลยโหลึกลับมากเพื่อนๆ
รอป๊าป๊าก่อน
เอาพี่พอจะรอป๊าป๊าเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าเขามาเองได้
นี่ของดับเพลิง
อ๋อเจอถังดับเพลิงด้วย ไปเข้าไปข้างในนะครับ ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเด็กๆ ระวังนะ ถ้ามาตอนกลางคืนเราจะหลงทางหรือเปล่าเนี่ย ใช่ร้านนี้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยน่าจะใช่นะนี่ไง ป้ายร้านเวทมนต์อยู่ตรงนี้ เห็นยังเห็นยัง ถึงหรือยังครับ ถึงยังอ่ะ ใช่นี้หรือเปล่า
เอามาน่ากลัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เข้ามาข้างในแล้วแล้วเพื่อนๆ แต่เราเจออะไรเนี่ย
น่ากลัว
ว้าวโอ้โห นี่ไง เราเจอร้านแล้ว ชื่อร้านเวทมนต์นะคะเพื่อนๆ นี่ไงพี่พรพี่เฟียสหิมะตกอยู่ที่นี่ด้วยนะ สวัสดีครับ ว้าว ไปหาแม่มดกันไหมเด็กๆ เอาไปดูข้างในกันดีกว่า ดูดิ
พระแม่ธรณีมาแล้วหนึ่ง
ว้าว มาแล้วคนนี้คนสวยเลยนะเน่ไปเด็กๆ เชิญเข้าไปข้างในกันเลยนะ นี่ไง แม่มด แม่มดนั่งต้อนรับเราอยู่ข้างหน้านี่พี่เฟียส
ข้าจะกินข้าวช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โหพี่โฟกถ้าเราจะเข้าไปที่เนี่ย เราจะต้องแปลงร่างกันก่อนนะ แปลงร่างเป็นพ่อมดกันก่อนนะคะ พี่โฟกมามามา มาแล้วพร้อมไปข้างในหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ มาแล้วนะครับ
ว้าว
ว้าว ตอนนี้พวกเราอ่ะ เป็นพ่อมดแล้วนะครับ เรามาปรุงยากันดีกว่าพี่โฟกมา โอ้มาเลยก็เกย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 เพียง ว้าว
นี่คือการปรุงยาเหรอปรุงได้เหรอ
ได้
คนข้างบนข้างบนนะคะ
อ่าพี่โฟกคนเลย
อ่า อันนี้ค่ะ
อ่าพี่เฟียสคนครับ
ถึงไหมคะ วันนี้มาปรุงยาอะไรคะ
อย่าเห็ดหมา
ยาเห็บหมาเหรอคะ กินแล้วมันจะเป็นยังไงเหรอคะ
กลายเป็นเห็ดหมา
กินแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้เรโมกีเรโมโอเรโมกีริกุโอคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่มอคคาสปริตยาคิดยาหรือป่าต้องโสปากซอยบานลาเต้ลาเต้หรือจะกินโอวัลตินคะ
กินอะไรพี่โฟก
ถ้าวันนี้ปรุงไม่สำเร็จนะคะพระแม่ธรณีจะขออนุญาต เอาเด็กๆลงไปต้มในหม้อได้ไหมคะ เอาคนเดียวใครจะเป็นคนลงหม้อ
ได้ไหมพอได้เปล่าเฟียได้ไหม
เอาเดินหนีเลยอ่ะคนนี้ละกันได้ไหมลงหม้ออ่ะคนนี้ได้ไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเราเป็นเป่ายิงฉุบไหม
เป่ายิงฉุบน้อยออก พอบอกลงหม้อวางไม้เลย
มาว่าก่อน
เอาคืนเลยเหรอ
ครับ น้องคนนี้เขาน่ารักจังเลยพี่เฟียสเขามีชื่อว่าน้องอะไรเนี่ย
พี่อยากเลี้ยงคนเนี้ย พี่อยากเลี้ยงคนนี้
โอ้อยากจะเอาน้องคนนี้ไปเลี้ยงเหรอ
เอาคนนี้ไปเลี้ยงไหม
น้องคนนี้เป็นเอเลี่ยนนะพี่เฟียส
เหมือนน่ากลัวเลย
น่ารักไหม
เหมือนน่ากลัวเลย
น่ารักมาขออุ้มน้องหน่อยได้ไหมครับ ขออุ้มน้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อุ้ยน้องผู้หญิงก็น่ารักอะเอเอน้องหน่อย
ปี ปีน่ากลัว
เขาบอกว่าที่เนี่ยแม่มดอะเขาชอบทำเบเกอรี่มากๆเลยนะ
อุ้ย
แล้วเค้กที่เนี่ยเขาแปลกมาก แม่มดเขาเสกเค้กอะครับเป็นตัวสัตว์ประหลาดทั้งหมดเลยเห็นไหม
น่าสงสารน่ะ
น่าสงสารเขาจังเลยเนาะไหนดูดิมีเค้กอะไรบ้างอะมีเค้กตุ๊กแกเพื่อนๆ
กลัว
เค้กกบ เค้กเห็บหมาแล้วก็เค้กอะไรอะสมองคน
เอาไว้กินไว้
เค้กแมว เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเราจะเอาเค้กแบบไหนดีอะครับ
ด้านในจะเป็น butter cake นะคะ
อ่าด้านในเป็น butter cake
แล้วก็แต่ละตัวรสชาติจะแตกต่างกันนะคะ
ไหนไหนไหนพี่โฟกชอบเค้กอะไรอ่
โอเคอันนี้ไว้เอา เอาเห็ดหมา
อ่าแล้วงั้นเราเลือกเค้กเห็บหมาชิ้นหนึ่งนะคะ
พยายามกินลงเลยอ่ะ
นุ้ยพี่โฟกข้างในมีเลือดด้วยนะ เห็บหมา
ใช่ค่ะ
เจ้าเห็บตัวเนี้ยมันดูดเลือดน้องหมาไปเยอะมากเลยนะ
แล้วปิงล่ะ
ปิงเหรอไม่ใช่ปิงอันนั้น
ไหนคะอันนี้ปิงจะเป็นตัวนี้นะคะ
อันนั้นหัวใจ ไหนปิงนี่ไงปิงอยู่นี่
อันนี้ปิงควายนะคะ
ว้ายน่ากลัว
ปิงควายเนี่ยจะเป็น
ได้แล้วโอ้ ข้างบนเป็นไรอ่ะเฮ้ยผีเด็กครับ
ไม่ใช่ผีเด็กครับ
อ๋อ นี่คือน้องเหรอ อ๋อพอจะเลี้ยงน้องนะคะเพื่อนๆ เอเอ
เอาน้องไปวางเร็ว
นะวางไว้คืนให้เดิม อ่าน้องต้อนรับพวกเรานะครับ พี่เบบีตอนนี้พวกเราอยากกินเค้กแล้วนะ รอกินเค้กกันข้างบน
เฮเฮ
พี่พอสครับ
เฮสองตัวเลย
ดูนี่สิ มีสมองคนอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วแถมมีลูกตาด้วยอ่ะ
เออมัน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 คือเห็นได้
ไว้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 นี่อะไรอ่ะ
เซอร์เซอร์
ลูกตาคน
เซอร์เยอะ
อุ้ยหนอนจังเลยอ่ะ
เซอร์โนเสาร์
พี่เฟียสเจอตัวอะไรเหรอครับ
โนเสาร์
ไว้เจอไดโนเสาร์โผล่มาจากกำแพงด้วยครับเพื่อนๆว้า
มามาครับโลโนเสาร์ผมมาจากกำแพง
น่ากลัว มีเอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เขาตกแต่งมีเอเลี่ยนอ่ะ
น่ากลัว
มีเอเลี่ยนตัวเล็กด้วยอะครับ พี่โฟมาดูนี่สิ เราเจอรากต้นไม้แปลกประหลาดนะครับ
เขาทำมาจากดินน้ำมัน
เขาปั้นมาจากดินน้ำมันเพื่อนๆดูดิ มีพุง มีมือ มีหัวอย่างเงี้ยเลยอ่ะ มาเด็กๆ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว เค้กเห็บหมา อีเออน่ากลัวไหมอ่ะ เด็กๆ ตอนนี้เค้กเห็บหมาเลือดออกเลยอ่ะ ว้าวหุยว้าว ต้องจุดไฟด้วยครับเพื่อนๆ นี่ potion นะครับ
โอม โอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพบหน้ากัน ไฟมันลุกไฟมันร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟ ไฟจะลุกจะร้อนเพียงใด สุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาโซดาไฟทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
ทานให้อร่อยนะคะ
แม่มดบอกว่ามันกินได้ไหมเนี่ยสรุปมันกินได้เปล่าเนี่ย
กินได้ไหมอ่ะ
potion นะครับ ยาพิษเพื่อนๆ กินได้ไหมเนี่ย
กิน
เมื่อกี้แม่มดบอกว่ากินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เรากินได้ไหมอะ
กินได้มั้ง
ไหนลองชิมดูดิอะชิมก่อนเฮ้ยเป็นยังไงบ้างพี่โฟก
เอ้ย
อร่อยไหม
โอ้ยร้อน
ลองให้พอชิมบ้างดิพอชิมชิ
อุ้ย
เย็นเหรอ
เย็นอ่ะ
ลองให้เฟียสชิมบ้างหน่อย
แล้วเขากินหน่อย
อ่ะให้เฟียสชิมบ้างด้วยนะ เป็นยังไงครับ ว้าว อร่อยไหม
ได้
ต่อไปพวกเราจะมากินเมนูจานโปรดนะครับ เค้กเห็บหมา สงสารน้องจังเลยอ่ะ พี่พอพี่เฟียสรู้หรือเปล่าว่าเห็บหมามันอยู่ในไหนครับ
อยู่ในหมา
เห็บหมาตัวเนี้ย น่าจะกินเลือดน้องหมาไปเยอะมากเลยนะ ตัวมันเลยใหญ่ขนาดนี้อะครับ
มันเราลอง
น่ากลัวมากเลยอะ
มาเราลองผ่าตัดมันไหม
อ่ะลองลองตัดดูกันก่อนแล้วกัน อ่ะตัดเลย
ผ่าตัด
ตัดเลยเฉือนเลยเฉือนเลย
เขียนเลย
นี่เฉือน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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างในเป็นไรอ่ะวาย
มากินเราไปอะ
มีเลือดออกมาข้างในด้วยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว
พ่อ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 ขอกิน
อ่ะพ่อกินขาขาแมงก่อนอ่ะกินขาไป
มันเป็นช็อกโกแลต
โอ้อากินเข้าไปเป็นไงครับ
อืมช็อกช็อกโกแลต
เอาเหรอเขาทำมาจากช็อกโกแลตใช่ไหม
ช็อกโกแลต
เอ้ยไหนดูซิอ่าพี่เฟกกินยัง อร่อยไหม
ช็อกโกแลต
นี่กินเห็บหมาเป็นๆเลยนะครับ เป็นไง
น่ากลัว
ใครจะกินอันนี้ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
อ่า กินเลยอ้าม
นี่
เฮ้ยเลยเลือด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 เปื้อนอ้าย
เจ็บมือครับ
อุ้ยพี่พอสเป็นไรหรอ
อ๋อตรงนี้เขาทำจาก
มือเปื้อนเลือดเอ้ย ไม่ใช่เลือดนี่มันแยมสตรอเบอรี่ วายใช่ลิ้นเลยเหรอวายเลียเลย เป็นไงพี่พอสอร่อยไหม มาแล้วนะครับ เมนูต่อไป อุ้ยลูกตาหลอนนะคะ มาแล้ว
ไม่ใช่ช่าง
ว้า
นี่พี่ขอ
ว น่ากินเบ้า
น่ากินครับ
ที่แม่มดสองคนนั้นน่ะ เขาอะต้องควักลูกตาคนอื่นมาแล้วก็ปากด้วยอ่ะ เอามาปรุงทำอาหารแน่ๆเลยพี่เฟียสน่ากลัวไหม
มามาลองชิมดูไหมฮะ
พวกเราเป็นพ่อมดสามคนแต่มีลูกตาอันเดียวอ่ะ จะแบ่งกันกินได้เปล่า
ได้ครับ
อ่าแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันนะพี่โฟล์คนี่ ไปกินลูกหนึ่งไปกินข้างหนึ่งต่อไปตาเฟียสแบ่งกันแบ่งกันนะพอสพอสกินไหมพอสกินไหมอ่าพี่พอสไม่กินลูกตานะ นี่อะไรป๊อกกี้เหรอ <laughs> พี่โฟกมาดูนี่ดิ น้ำ potion ที่เรากินไปอะเห็นไหม มันเหมือนมี layer เลยนะพี่โฟกดูดิหวายเป็นน้ำมันน้ำมันเลยพี่โฟกลองเขย่าดูโอ้โห
ลองชิมดูสิ
ชิมดูอีกน้ำเลือดหรือเปล่าเนี่ยไม่ดูปากพี่โฟกเปื้อนเลือดหมดแล้วแอะลิ้นลิ้นแดงหมดเลยเฟียล่ะ
ทีนี้ได้เวท
หวายปากแดงไหมหายเปื้อนหมดเลย มาตอนนี้พวกเราออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
เหมือนเก็บบี้เลย
อ่ะ คุณแม่มดคนนี้เขาก็ยังรออยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
อาราบี้ อาราบี้
ฮะพี่พอสเจอตัวอะไรอีกแล้วเหรอ
อาราบี้ครับ
ตัวนี้ก็คุณแม่มดเหมือนกันอ่ะเด็กๆ พวกเราจะต้องกลับแล้วนะครับ เราถอดชุดไว้ตรงนี้นะครับ พวกเราก็กลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมแล้วนะ
ตอนนั้นเราปลอมตัว
เจ้าเด็กๆ อย่าเพิ่งไป มาอยู่กับแม่มดก่อน อย่าเพิ่งกลับ